คุณแม่ของหวายปัญญริสา เป็นอีกหนึ่งนักร้องสาวมากความสามารถที่ต้องบอกเลยว่า ในอดีตเจ้าตัวโด่งดังและมีชื่อเสียงมีผลงานเพลงมากมาย ให้แฟนคลับได้ติดตาม และเป็นนักร้องมากคุณภาพที่ต้องบอกเลยว่า นอกจากในด้านการร้องเพลง ในด้านการเต้นเธอก็ไม่ธรรมดาเลยทีเดียว เป็นอีกหนึ่งสาวสวยที่มีความสามารถเยอะจริงๆ ปัจจุบันเธอได้กลับมาเป็นนักร้องอิสระ นอกจากความสำเร็จในด้านการทำงานแล้ว ในด้านการเรียนก็ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวค่ะปัจจุบันเจ้าตัวได้ศึกษาระดับปริญญาตรีสาขาภาษาอังกฤษธุรกิจอยู่ที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพนั่นเอง และแน่นอนว่าเรากำลังพูดถึงนักร้องสาวมากความสามารถ อย่างหวายปัญญริสา อดีตนักร้องค่ายกามิกาเซ่ที่ต้องบอกเลยว่าเจ้าตัวนั้นก้าวเข้าสู่วงการมีประสบการณ์ในด้านการร้องและการเต้น นอกจากนี้ยังมีผลงานเพลงที่โดดเด่นมากมายในยุคนั้น ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสาวที่ทั้งสวยทั้งเก่ง ผลงานเพลงที่โด่งดังของเธอมีมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเพลงตกหลุมรัก เพื่อนใจน้อย ฝากไว้อีกวัน จะมีสักวันที่เป็นของฉันไหม อย่าเผลอนะ เสียใจแต่ไม่แคร์ นอกจากนี้เธอยังมีผลงานในด้านการแสดงอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นละครโทรทัศน์ ถ่ายแบบ โฆษณา และเล่นมิวสิกวิดีโอ ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสาวที่ทั้งสวยและเก่งจริงๆ และแน่นอนว่าปัจจุบันถ้าใครที่ติดตามเธอจะเห็นว่าเจ้าตัวนั้นยังมีผลงานอยู่ ไม่ว่าจะเป็นในด้านการร้องเพลงตามรายการต่างๆ ซึ่งต้องชื่นชมเลยว่าเจ้าตัวนั้นเป็นศิลปินที่เก่งและยอดเยี่ยมมากๆ วันนี้เราจะพาทุกคนไปดูภาพคุณแม่ของเธอต้องชื่นชมเลยว่าคุณแม่เป็นคนที่ดูแลตัวเองดีมากๆ ถึงแม้ว่าจะอายุเยอะแล้วแต่ก็ยังสวยอยู่ เพราะล่าสุดทางด้านหวายได้โพสต์ภาพคุณแม่เนื่องในวันเกิดทำเอาแฟนคลับฮือฮาเป็นอย่างมาก กับความสวยของคุณแม่ที่ไม่แปลกใจเลยว่าลูกสาวนั้นสวยได้ใคร จะเป็นอย่างไรเราไปดูภาพความน่ารัก และความอบอุ่นของครอบครัวนี้กันเลยดีกว่าค่ะ